สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ขึ้นเขาหาอยู่หากินนะครับนี่ โอ้ ป่าเขาอยู่ที่ภูเขาเนาะ ก็ไม่บอกชื่อนะครับ FC นี่บรรยากาศเนาะ โอ้ย เงียบนะครับ FC ก็หาอยู่หากินไปคนเดียวนะครับ FC ไม่หมานเลยนะครับ โอ้ย ทางเดินก็รกจริงๆ นะครับ <coughs> ทางเดินเนาะ ก็ยังดีฮะ ทีนี้วันนี้ก็บ่าย 3 กว่าๆ แล้วนะครับ FC ก็เดินทางกลับบ้านเนาะ กลัวค่ำมืดนะครับ FC ก็ต้องลงจากเขา ออกจากป่าเนาะ ไม่งั้นกลัวหลงทางนะครับ FC โอ้ย นี่ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเนาะ ลงไปด้านล่างนี้นะครับ FC น้ำยังไม่ไหล โอ้ ออกมาแล้วนะครับ FC ออกมาใกล้จะถึงตรงหน้าผา บริเวณหน้าผานะครับ FC ก็ค่อยออกมา เพราะว่าเข้าคนเดียวนี่ อันตรายนะครับ FC ถ้าฝนตกมานี่งานเข้าเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย ใบไม้ โอ้ ป่านี่ครับ เข้าไปด้านในยิ่งน่ากลัวเนาะ กลัวหลงป่านะครับ FC เพราะว่านี่ลงไปตรงนี้จะเป็นเหงือบหินเนาะ เป็นถ้ำนะครับ FC โอ้ ลงไปดูก่อนเนาะ โอ้ มีน้ำแล้วนะครับ FC เขาขึ้นมาหาอยู่หากิน เขาก็พักอยู่นะครับ FC ตรงนี้เนาะ นี่น้ำ โอ้ มีน้ำแล้วเนาะ นี่ครับ น้ำพอกินได้นะครับ ตรงนี้บริเวณนี้เนาะ น้ำนะครับ FC เพราะว่ามันอยู่หลังเขาเนาะ ไม่กลัวสารพิษเนาะ ก็ไปเดินทางลงกลับบ้านนะครับ FC เพราะว่ากลัวค่ำกลัวมืดเนาะ เพราะว่าไม่ได้ถือแบตเตอรี่มาด้วยนะ ไม่หมานจริงๆ เลยนะครับ FC หากินก็ โอ้ย ทางมันรกจริงๆ ครับ FC ไม่เหมือนเดิมแล้วเนาะ ถนนทางเดินก็ นี่ออกมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ FC ตรงหน้าผาเนาะ เขาเรียกว่าด่านม่วงนะครับ FC ด่านม่วง นี่ครับ จะมีชาวบ้านเนาะ หรือว่าคนอื่นนะครับ FC เขาขึ้นมาหาอยู่หากินเนาะ มาหาดอกคอนแคน หาสานเนาะ ก็มานั่ง มาก็ก่อไฟ ก่อไฟต้มกาแฟกินนะครับ FC แล้วก็ค่อยเข้าไปเนาะ ออกมาก็ก่อไฟต้มกาแฟก่อนกลับ นี่ มันเป็นด่านม่วง นี่ทางเดินนะครับ FC เดินเลาะชมบรรยากาศเนาะ ตรงนู้นนะครับ FC ด้านล่างเนาะ ตรงนั้นเลยจะเป็นถ้ำนะครับ FC มีชาวบ้านหรือว่าเขาขึ้นมาหาอยู่หากิน ก็ฝนตกก็จะมาอยู่ตรงนี้เนาะ มาหลบอยู่ตรงนี้นะครับ FC เพราะว่าตรงนี้นี่มันมีน้ำเนาะ ช่วงฤดูแล้งนี่จะไม่มีเลยสักหยดเลยนะครับ FC ช่วงหน้าฝนนี่จะมีเนาะ เขาก็จะใช้กระบอกไม้ไผ่นี่ครับ ขึ้นไปตักหรือว่าเอาขวดเนาะ ขึ้นไปตักเอาตรงที่ผมถ่ายให้ดูเนาะ นี่ตรงที่พักนะครับ FC ก่อไฟผูกเปลนอน สบายนะครับ FC นี่ช่วงค่ำๆ เนาะ ก็ขึ้นมาคนเดียวนะครับ FC ตะกี้นี้ก็ครบคนอยู่นะครับ FC ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ หลานนะครับ หลานชายเนาะ เขาหาอยู่หากินเหมือนกัน ทางตรงนี้นะครับ เป็นทางลงไปตรงกับหินเนาะ เป็นถ้ำ อันนี้มันเป็นทางกลับบ้าน เดินลงไปโน่นนะครับ FC ถึงตรงสวนยางพาราผม ทางเส้นนี้เนาะ ลงไปใส่สวนยางพาราผมพอดีเลยนะครับ FC ลงไปนี่ก็เลาะชมดูสวนยางด้วยเนาะ นี่ครับ แดดร้อน แดดช่วงนี้นะ เอ้า เมื่อวานนี้ก็ฝนตกนะครับ FC โอ้ ให้มันตกมาเลยเนาะ ตกมาก็ มีใครที่กรีดยางก็บ่นเนาะ ไม่เป็นไร ดีกว่า น้ำอยู่ที่นาเนาะ มันแห้ง เดินลงไปแล้วนะครับ FC เดินลงไปบริเวณจะนี้ ตรงนี้นี่ มันจะชันเนาะ ขาตอนขึ้นนะครับ FC ตอนลงนี่ต้องระวัง กลัวลื่น เพราะว่ามันจะเดินยากนะครับ FC เห็นไหมครับ บริเวณนี้เนี่ยจะเป็นหน้าผา หน้าผาก็ไม่สูงเนาะ มีทางเดินลงอยู่นะครับ นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ FC ทางเดิน เดินยากจริงๆ เนาะ ตอนลงยิ่งยาก ขึ้นก็ยาก นี่ครับ ไปตามช่องหินเนาะ เดินไปตามช่องหินเนี่ย ค่อยๆ เดินนะครับ FC เดินเร็วไม่ได้ ลื่น เดี๋ยวลื่นก้อนหิน เห็นไหมครับ ทางเดินนี่ โอ้ ผมไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนาะ เพิ่งขึ้นมาวันนี้นะครับ FC ก็รก มีคนเดินอยู่ แต่อย่างว่านะครับ FC เดินไปเรื่อยๆ ลอดไปตามต้นไม้ ตามเถาวัลย์ นี่ครับ ลงมาถึง มันจะเป็นจ้ายเนาะ มันจะชันนะครับ FC เวลาเดินลง นี่ไม้ไผ่ นี่ แบบนี้เขาเอาไปตักน้ำหรือว่าเอาไปทำต้มมาม่าก็ได้ ไม้ไผ่แบบนี้นะครับ FC มาทำกับข้าวเนาะ ไปต้มไปแกงอะไรก็ได้ ไม้ไผ่นี้ บ้านผมเรียกว่าไม้พุง มันจะ ตรงข้อมันนี่นะครับ FC มันจะยาวเนาะ แต่ละข้อแต่ละป้องแต่ละต้นนี้ โอ้ย นู่นนะครับ FC ดู เห็นไหมครับ หน่อไม้อันนี้เขาไม่นิยมกินเนาะ ไม่รู้มันเป็นยังไงเนาะ เขาถึงไม่กินนะ FC เนาะ ก้อนหินก้อนใหญ่ ไม้ไผ่ ไม้พุงเนาะ เยอะแยะเลยนะครับ FC เอ้า คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ